สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทัวร์สำนักงานใหญ่ของบริษัท Atomy นะครับ Thailand Atomy Thailand นะครับ เราอยู่ที่ ชั้นที่ ยี่สิบ ของ ตึก Ocean Tower นะครับ นี่คือสำนักงานใหญ่ที่ผมจะพาตะลุยพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็สวยงามน่าสนใจแค่ไหน ไปดูกันครับ เริ่มต้นจากการออกมาหน้าลิฟต์เลยฮะ นี่คือนี่คือชั้น ยี่สิบ นะครับ เลี้ยวไปทางซ้ายก็จะเป็นนะครับ ศูนย์ Atomy นะครับ บริษัทเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ Thailand เลี้ยวมาอ่ะตอนนี้ก็จะเป็นกระจกกระจกใสนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นสำนักงาน <laughs> ครับผม อันนี้คืออาจารย์กมลเวชนะครับ อาจารย์ใหญ่ อ่ะดูนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ โชว์สินค้านะครับ เราสามารถมาทดลองใช้ ลองจับลองถูนะครับ ลองใช้ดูได้ อ่ะ คลังสินค้าก็จะอยู่ในนี้นะฮะ นี่เป็นคลังสินค้า ฝั่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ให้ดูฝั่งนี้ก่อน เป็นห้องสำหรับสัมมนาเล็กๆนะครับ Special Lecture โอ ดี เอส ของสำนักงาน โอเค นี่ครับ คือเราเพิ่งจบสัมมนาไปเมื่อตะกี้นะครับ ไม่นาน ตอนนี้ก็ได้พักทานข้าวทานปลากันก่อนที่จะกลับนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีงานใหญ่นะครับ เป็นงาน Success ที่แจ้งวัฒนะนะครับ โอเค อ่ะ นี่เป็นสินค้าของ Atomy นะครับ ที่นำเข้าอยู่ในประเทศไทยนะ สินค้าของ Atomy มีทั้งหมดกว่าพันรายการนะครับ แต่ว่าที่นำเข้ามาก็ประมาณร้อยกว่า แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Atomy Product เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น สิทธิบัตรจดทะเบียนต่างๆนะครับ อันนี้คือรางวัล ของบริษัทนะครับ ตรงนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของ leader นะครับต่างๆที่ได้พิชิตตำแหน่ง อืม แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการนะครับ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสินค้าก็ สามารถมาสั่งซื้อผ่านคอมได้เลย นะครับ รหัสผ่านก็มีให้ใช่ไหมฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง Meeting Room นะครับ อ่านี่เพื่อนๆกำลังอยู่ เต็มเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค <laughs> อ่า ก็พาดูนะครับ อันนี้คือสำนักงานใหญ่นะครับ ของบริษัท Atomy ชั้น ยี่สิบ ตึก Ocean Tower นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าสำนักงานของเรามีจริงและยิ่งใหญ่มาก สำนักงานใหญ่จริงๆ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เราเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขยายมายังประเทศไทยนะครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย.